น้องปอมนะครับอาบน้ำตัดขนลงกรรไกรทั้งตัวนะครับ ตัดเล็บเช็ดหู เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ยิ้มหน่อยสิลูกง่วงเหรอฮะ
โดยใช้การ
เสร็จแล้วนะครับ ทรง teddy bear อาบน้ำสางขน ตัดขนลงกรรไกรทั้งตัวนะครับ ตัดเล็บเช็ดหู เรียบร้อยแล้วครับ พี่ช่างกำลังตัดขนลงกรรไกรให้กับน้องปอมนะครับ อันนี้ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ เป็นทรงกลมเป็นหมีเท็ดดี้นะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 เรามีบริการรับส่งครับ นัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วัน รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ เป็นทรงหมีเท็ดดี้ ต้องสางขนเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าของบอกว่าอาบน้ำเอง แต่ว่าแปรงขนได้ไม่ทั่วถึงนะมันก็เลยจะเป็นก้อนบ้าง
น้องช่างแปล
<laughs> เราเพิ่งตัดขนครั้งแรกนะ ก็เลยค่อนข้างดิ้น แล้วก็ยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับพี่ช่างเท่าไหร่ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ในสวนเกษตรม.ขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมว ทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วยนัดหมายจองคิวก่อนล่วงหน้า 1 วัน รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ เสร็จแล้วนะครับทรงหมีเท็ดดี้ สำหรับน้องปอม